ห้าสิบปีพอดีครับ ก็ออกมาแจกของครับก็แจกไปหลายชุดแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะแจกให้หมดครับ แล้วก็เดี๋ยวแจกของกันครับไปไปแจกของกันได้บุญได้บุญทำบุญด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นิดๆหน่อยๆครับครับ พี่สวัสดีครับ
นี่ครับแจกฟรีครับผม
ผมเอาของให้เห็นมันมาสองคนก็เลยให้สองชุด
ครับ
ครับ
ค่ะ
เอาของมาให้
<laughs>
อ่าสวัสดีครับพี่ครับ น้องสวัสดีครับ พอดีวันนี้วันเกิดพี่พี่เอาของมาให้ฟรี ครับ ครับ
พี่ครับวันนี้พอดีวันเกิดครับแจกฟรีครับผมครับ ครับ
พี่สวัสดีครับ พอดีวันนี้วันเกิดผมก็เลยเอาของมาให้ <laughs> เอาของ มาแจกมาแบ่งปันให้กับ พี่น้องชาวไทยด้วยกันครับ เมื่อกี้ก็มาแจกข้างหน้าแล้วอันนี้เดี๋ยวเอาไปให้ที่ บ้านเช่าตรงนี้ครับ ไปตามผมมา พี่สวัสดีครับ พอดี วันนี้มันมันมันเกิดผมก็เลยเอาของมาฝาก
สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่อยู่ <laughs> ป้าไปไหนครับเนี่ย พี่เดี๋ยวป้าสวัสดีครับ
ร่างกายแข็งแรงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากเอาไว้แจกแจกให้ให้ให้ทางนี้หน่อยครับ
อ๋อยาย อ๋อได้ค่ะได้ได้ได้
ผมฝากป้าไว้เลย ครับ
แข็งแรง
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
หน้าที่การงานเจริญเจริญนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็รับก็ เดินแจกของแจก
ถ้าเกิดที่บ้านช่วงนี้เสียงดัง
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะ
ไม่เป็นไรมีบ้างที่นี่บางที่โน่นบ้าง
ครับ
แฟนอ่ะ
ขอบคุณครับป้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ครับก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ มีของมีอะไรแล้วก็ มาแบ่งปันกันนะครับ โอเคถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปเปิดขวด <laughs> ไปครับ